สีหน้าสีซื่นบาน จังว่ามือสืบมือก็เลยผ่านนอเป็นโดนละจัดให้พามหลายคุณเพื่อประสงค์มาก่อสร้าง โอสะดันเดินดันลาหมดวันกะจนคำละเลี้ยวเห็นองค์พระจอมธรรมกำลังขึ้นนอกีสาง กันพังเท่ากะเล่าโค ง ว่าพระองค์เอ๋ย โอ้ยพวกผู้ข้านี่ บ้านอยู่กะดึงหลวง ฝนบ่ตกห้วยห้ามเข้าอยู่นามันตายแรง จังว่าการนอดานแห่งฝนบ่ห้วยเจ้าห้ำแผ่น โลกชาติขันโมใหม่ กะเลยเหียง ว่าเหี่ยวโลละเน โอ เผา โอ้ โอ้ ย นอ นั่นหนึ่ง ผู้ข้าขอสำนีพ่ออยู่ได้พ่อสิได้อยู่โบโน พระพุทธเจ้าข้าองค์พงเพศเวสสันดรว่าจังใดโน พระเจ้าข้า